วันนี้วันพระแล้วก็คงจะครบตามกำหนดของเวลา ที่ผมเคยพูดให้ฟังว่า ช่วงแต่ละปักละปักผมจะเปลี่ยน ผมจะเปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนอะไรเรื่อยเปลี่ยนบรรยากาศ บรรยากาศในที่นี้ก็แทนความหมายว่า นั่งสมาธินั่งสมาธิอย่างเดียวถ้าบางบางบางช่วงไปหาบางช่วงเช่นว่าวันวันพระนี้ไปหาวันพระนี้ก็จะพาจะนั่งสมาธิอย่างเดียวพอทำวัดสวดมนต์แล้ว นั่งสมาธิอย่างออกจากสมาธิกลับกันไม่ต้องคุยอะไรกัน บางวันพระนี่เคยจะสวดมนต์เจริญพระพุทธมนต์หลังทำวัดสวดมนต์ก็เจริญพุทธมนต์อย่างเดียวสวดมากสวดน้อยก็แล้วแต่ อยู่ตาม สมควร พอสวดมนต์เจริญพุทธมนต์พระปริตจบแล้วก็สวดแล้วก็คือ กลับทำพิธีอะไรพิจารณาปัจจัยสี่ แผ่เมตตาเสร็จแล้วก็กลับกุฏิไปกุฏิมา แต่วันพระวันพระนี้ก็คือผมก็จะพูดพูดพูดอะไรต่างๆให้ฟัง ก็ไม่ไม่ต้องนั่งสมาธิ แต่จะเปลี่ยนอย่างเงี้ยสามอย่างเลยกัน พูดให้ฟัง สวดมนต์อย่างเดียวล้วนๆหรือนั่งสมาธิอย่างเดียวล้วนๆหลังจากหลังจากทำวัดสวดมนต์ สามอย่างนี่ ก็คือ ทำเพื่อให้มันเป็น เป็นรูปแบบเป็นประเพณีเป็นจารีตของ คณะสงฆ์วัดท่าด้วงมันต้องทำกัน ถ้าบอกเลยว่าถ้าเราไม่ปฏิบัติแบบนี้ถ้าเราไม่มีข้อวัดแบบนี้แล้วถ้าเราไม่มี ข้อวัดปฏิบัติแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เรารู้ตัวเลยว่าเหมือนเราเนี่ยมันมันไม่มีคุณค่าอะไรเลย เหมือนไม่มีคุณค่าอะไรเลย ไม่มีค่าว่าไม่ไม่มีข้อวัด คือกิจวัตรสิบอย่างเนี่ยเราไม่เข้าใกล้เลยว่างั้นเถอะอย่างใดอย่างหนึ่ง การสวดมนต์ทำวัดนี่ ก็ถือเป็นกิจวัตรหนึ่งในในในสิบข้อนั้น ซึ่งในมนต์พิธีเขาก็ได้สอนเอาไว้ กิจวัตรสิบอย่างของพระมีอะไรบ้างเขาก็บอกเขาก็สอนเอาไว้ ทีนี้เมื่อ เมื่อมาพิจารณาอะไรอย่างไหนที่เราควรปฏิบัติบ้าง อย่างไหนที่เราควรปฏิบัติทุกวัน ส่วนไหนที่เราควรปฏิบัติและบางบางบางช่วงเราควรเว้นเช่นปริวาสเนี่ยเราไปปีละครั้ง ให้ได้ไปปีละครั้งกันถ้าว่าถ้าไม่สามารถจะไปที่อื่นได้แต่ถ้าพระวัดเราเยอะเราก็สามารถจัดให้พระ จัดให้กันเองอ่ะ จัดให้กันเอง เมื่อเข้าปริวาสแล้วเนี่ยคือก็ได้ศึกษา คำว่าปริวาสไปด้วยในตัว ถ้าสมมติว่าถ้าด้วงเนี่ยมีพระอยู่ยี่สิบรูปอย่างเงี้ย ถ้าใครจะเข้าปริวาสก็คือจัดให้ได้เลยสวดให้ได้เลย ไปอยู่ปริวาสกันก็ต้องปฏิบัติตามกฎของปริวาส เข้มๆไปเลย แต่ว่าเราอยู่ในวัดเราเนี่ยมันมันเสียอย่างหนึ่ง คือเราไม่ได้ไปมีประสบการณ์ข้างนอก ถ้าเราไปข้างนอกไปที่อื่นไปต่างจังหวัดไปพื้นที่ป่าปริวาสอื่นๆเนี่ย ทำให้เราได้ประสบการณ์ได้ความรู้ได้ประสบการณ์ได้เห็นอะไรแปลกๆได้เห็นอะไรที่มันตื่นตาตื่นใจข้างนอก ถ้าได้ไปข้างนอก ถ้าเราอยู่ในวัดเราเองสวดให้กันเองอยู่ในวัดเองเนี่ยก็จะทำให้ เราได้อยู่คือได้ชำระศีล ได้ ศึกษาได้ปฏิบัติกิจวัตร แต่เราประสบการณ์เราไม่ได้ ประสบการณ์เราไม่ได้เลยถ้าเราอยู่ในวัดของเราเอง อ่าอันนี้พูดถึงว่าเรื่องกิจวัตรที่เราควรปฏิบัติ แต่บางบางบางอย่างที่เราปฏิบัติอยู่ มันมีเยอะนะที่เราจะต้องปฏิบัติอยู่อย่างต่อเนื่องในกิจวัตรสิบอย่าง เช่นบิณฑบาตทุกวัน สวดมนต์ทุกวัน รักษาผ้าครอง เขาก็บอกรักษาผ้าครองรักษายังไงอ่ะ อ่าไม่เข้าใจนะถ้าไม่อธิบาย ถ้าไม่สอนกันให้ฟังก็จะไม่เข้าใจนะก็รักษาผ้าครอง ตามหลักของนักธรรมชั้นโทเขาบอกว่าเขาเขาแยกปลีกย่อยออกไป แม้แต่ในคู่มือเฉลยของนักธรรมตรีก็มี รักษาผ้าครอง ดูแลรักษาให้เป็นระเบียบ อย่างหนึ่ง ไอ้เรื่องระเบียบการใช้ผ้าเนี่ยอาจารย์ก็บอกให้พวกท่านฟังบ่อยๆอยู่แล้ว ระเบียบการใช้ผ้า อย่าให้ผ้าในละเกะละกะทิ้งไปทั่ว ทำให้ผ้าดูดีก็คือเมื่อเราห่มฉันเช้าเสร็จแล้วเนี่ย แล้วก็เอาไปผึ่งตากลมตากแดดไว้ ไม่ต้องตากแดดก็ได้ตากลมไว้ก็ได้มีราวตากผ้ามีเชือกขึงเอาไว้แล้วก็ไปผึ่งตากลมไว้สักประมาณ สิบยี่สิบนาทีอะไรก็ว่าไปแล้วก็มาเก็บ ในขณะเก็บทำยังไงก็คือมาพับไว้เหมือนเหมือนผ้าพับอ่ะก็มาเก็บไว้ที่อยู่อาศัยของตัวเอง เอาไว้คู่กับสังฆาเรานั่นแหละหรือเอาไว้คู่กับ บาตรเรานั่นแหละ บาตรเรานี่ตามข้อวัดเราเนี่ยคือเขาเอาไว้ให้ไปตั้งไว้เรียบร้อยตรงที่ที่ที่เราอยู่ เป็นที่อาสนะหรือตรงที่เรานอนในห้องเราก็ได้หรือว่าในอาสนะที่เราจัดไว้ที่ใดที่หนึ่งหน้ากุฏิเราก็ได้ เอาไปวางไว้ตรงที่ที่มันที่เราจัดระเบียบไว้ ระเบียบตรงนี้เป็นระเบียบเก็บผ้าระเบียบเก็บผ้าเก็บไตรจีวรเก็บบาตรเนี่ย คือต้องไปอยู่ด้วยกันตรงนั้น อันนี้ผมพูดข้อวัดของ พระป่าจริงๆหรือ พูดถึงเรื่องวินัยข้อวัดจริยวัตรของพระจริงๆผ้าไตรกับกิวกับบาตรเนี่ยควรไปไว้ที่ที่เดียวกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าที่ตรงนั้นเป็นที่เก็บอัฐบริขาร สถานที่เก็บอัฐบริขารเนี่ยต้องไปไว้ที่ที่เดียวกันให้ให้ให้มันดูดีให้มันเรียบร้อยให้สมกับผู้มีข้อวัด ไม่ใช่ว่าบาตรอยู่ที่นึง ที่เก็บผ้าก็ไปไว้อีกที่นึง ที่เก็บผ้าก็อยู่ตรงนี้ที่นึง บาตรก็ไปเก็บไว้ที่นึงอัฐบริขารแต่ละอันไปอยู่คนละที่ละทางเลย แสดงว่าเราเราไม่เอาวินัย วินัยของเราสอนไว้อัฐบริขารเนี่ยให้ผู้ให้ภิกษุนั้นกำหนด กำหนดที่ที่เก็บอัฐบริขารที่ใดที่หนึ่ง อ่าให้ให้เป็นกิจลักษณะ จีวรก็ดีสังฆาก็ดีสบงก็ดีถ้าเราไม่ได้ถ้าเราจะเก็บแล้วเอาไปเก็บไว้ที่ที่เรากำหนดไว้ นี่เขาเรียกว่ารักษาผ้าครองอีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งคือต้องสำรวจตรวจเช็คดูเรื่อยๆจีวรเราขาดไหม ขาดเป็นรูเป็นทะลุอะไรไหม ได้ได้ตรวจกันไหมหลวงพ่อ ได้สังเกตกันดูไหมผ้าขาดเป็นรูเป็นปล่องเป็นทะลุตามตะเข็บไหมได้ดูกันไหม
ไม่ได้สังเกตครับ
พอมีทะลุแล้วมันไงนะมาบาดทุกกฎไงเนี่ยถ้าทำมาครอง
ผ้ามันขาดอธิษฐาน ถ้าขาดเป็นปล่อยมันขาดทะลุอ่ะขาดตามตะเข็บก็ดีขาดตามเนื้อผ้าก็ดีถ้ามันเป็นรูทะลุอ่ะ ผ้าก็ขาดอธิษฐาน
ตลาด
องค์อธิษฐานขาดไปเลยแหละไม่รู้ตัวเลยเราจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวจะเจตนาหรือไม่เจตนาก็แล้วแต่ ก็ขาดอธิษฐานเพราะว่าจีวรมันขาดแล้ว องค์อธิษฐานก็ขาดไปด้วย ในวินัยเขาบอกว่า เป็นรูรูรูแต่ยังมีสายใยของผ้ามีด้ายผ้ายังเป็น สายใยยังเชื่อมกันอยู่ อันนี้ยังไม่ขาด ยังไม่ขาดอธิษฐาน เพราะมันยังมีสายใยเนื้อผ้าเชื่อมกันอยู่ ยังสายใยโยงเชื่อมกันอยู่ แค่มันเป็นขาดรูทะลุเลยเนี่ย เท่าเป็นรูประมาณไหนประมาณรูเขาประมาณเม็ดข้าวเปลือก ประมาณเม็ดเม็ดข้าวเปลือกถ้าเป็นรูประมาณนั้นก็คือ เราก็พินทุอธิษฐานเย็บซะก่อนถ้ามันรู้ว่าอธิษฐานผ้าองค์อธิษฐานผ้ามันขาดแล้ว ก็เย็บซะก่อนเย็บมันจะปะก็แล้วแต่เสร็จแล้วก็มาอธิษฐานใหม่แต่ไม่ต้องพินทุ รูรอยรอยพินทุเก่ามีอยู่เอาอันนั้นแหละแต่ให้อธิษฐานใหม่พอเย็บเสร็จแล้วก็อธิษฐาน นี่ก็คือวิธีการรักษาผ้าอีกแบบหนึ่งรักษาผ้าคลอง ถ้าใครสูบบุหรี่ระวัง ไฟบุหรี่มันจะร่วงใส่จีวร ร่วงใส่สบง สบงอธิษฐาน ผ้าผ้าอาบน้ำฝนที่อธิษฐานที่ทุอธิษฐานแล้ว ต้องระวัง จะเป็นผ้าน้ำฝนก็ดีผ้าสบงก็ดีระวังจะให้มันทะลุไม่ใช่ว่าจะไปสังเกตแต่จีวร สบงก็เหมือนกันแต่สบงอธิษฐานน่ะเราต้องสังเกตดูว่าผ้าสบงเราขาดไหม ตามชายสบงตามเนื้อสบงเรามันขาดเป็นรูทะลุไหม ต้องสังเกตกันอันนี้เขาเรียกว่ารักษาผ้าครองอีกแบบหนึ่ง รักษาผ้าครองอีกแบบหนึ่งคือรักษาราตรีผ้า สามนัยยะสามระดับด้วยกันนี่แหละเขาเรียกว่ารักษาผ้าครอง แต่ในขณะที่ว่าเรารักษาผ้าครองในในส่วนของ รักษาอารุณรักษา ผ้าสามใจเนี่ย ในขณะที่เราพินทุอธิษฐานรักษานี่ถ้าว่าถ้าเราถือได้มั่นสมาทานตั้งใจรักษามั่นถือว่าเราได้ ได้ปฏิบัติธุดงค์ ได้ปฏิบัติธุดงค์ปฏิบัติธุดงค์อีกแบบหนึ่งได้ได้ข้อนึงแหละได้ธุดงค์ข้อนึงคือรักษาผ้าครองผ้าสามผืนเนี่ย คำว่าธุดงค์เนี่ยเราปฏิบัติอยู่ในวัดก็ได้ ธุดงค์อ่ะพระธุดงค์ถ้าท่านรักษาผ้าครอง ผมผ้าสามผืนผมผ้าสามผืนฉันในบาตรเป็นวัดอ่าสมมติอย่างนี้หรือนั่งอาสนะเดียวเป็นวัด พออิ่มที่ตรงนี้แล้วลุกไปไม่ฉันอีกแล้ว กล้าไหม ไม่กล้า นั่งฉันอยู่ตรงเนี้ยในแล้วนั่งฉันอยู่ตรงในบาตรเราเนี่ยพออิ่มแล้ว ลุกไปสมมติว่าได้สมาทานนะเว้นเว้นแต่ว่าไม่ได้สมาทาน ถ้าได้สมาทานธุดงค์ ถ้าลุกจากที่อาสนะที่เรานั่งฉันอยู่เนี่ยลุกไปแล้ว กลับมาฉันอีกไม่ได้เลย หรือ ลุกฉันไปแล้วอิ่มแล้วก็ลุกไป แล้วไปนั่งฉันที่กุฏิฉันนั่นฉันนี่ฉันขนมนมเนยผลไม้รากไม้อีกไม่ได้นะ ถ้าพูดถึงว่าทุถ้าว่าสมาทานแล้ว ธุดงค์อ่ะ เอาถ้าเราไม่เอาธุดงค์สมาทานแบบฉัน เกี่ยวกับการฉันอาสนะเดียว ไม่เกี่ยวกับการฉันในบาตรเราเอาอย่างอื่นรักษาผ้าครองพระรักษาสมาทาน ห่มผ้าสามผืนเป็นวัด เนี่ย อะไรอีกที่พอจะพอจะทำได้ รักษาผ้าผ้าผ้าครองเป็นวัด หรือ นั่งฉันอาสนะเดียวเป็นวัดอันนี้จะคล้ายๆกับฉันในในบาตรเป็นวัด ถ้าสมาทานฉันอาสนะเดียวเป็นวัดเนี่ยถ้าฉันเรานั่งฉันตรงนี้อิ่มตรงนี้แล้วลุกไปแล้วเนี่ยห้ามห้ามฉันอะไรอีกนะ ห้ามไปฉันอะไรอีกไม่ได้ อิ่มตรงนี้คือแล้วแล้วเลยห้ามไปฉันที่อื่น อ่าเรื่องผ้าสามเรื่องผ้าสามผืนเป็นวัดและคือจีวรสังฆาสบง อ่าธุดงค์แบบไหนอีกพอที่จะทำได้ ไม่ได้เกี่ยวกับการแบกกดสะพายบาตรไปในป่า ธุดงค์แบบไหนอีกที่ว่าพอที่จะปฏิบัติได้อยู่ในวัดนี่แหละเป็นพระธุดงค์อยู่ในวัดนี่แหละ ใครว่าพระธุดงค์เข้าวัดไม่ได้ ไปนอนในวัดไม่ได้เข้าไปนอนในวัดได้ แต่มันต้องเนื่องด้วยข้อที่เราสมาทาน ถ้าเราสมาทานอยู่โคนไม้เป็นวัดสมาทานอยู่ในป่าช้าเป็นวัดอยู่ป่าเป็นวัดเอออย่างเงี้ยถ้าเราสมาทานอันเนี้ยเข้ามานอนในวัดไม่ได้นะ เราจะไปนอนในวัดไม่ได้จะไปเดินไปข้างหน้าไปธุดงค์ไปเรื่อยไปเราไปเจอวัดอย่าไปนอนในวัดไม่ได้ถ้าสมาทานอยู่วัดเป็นอยู่ป่าเป็นวัด สมาทานอยู่ป่าช้าเป็นวัดอยู่ป่าเป็นวัดเนี่ยเห็นวัดเราจะเข้าไปนอนในวัดไม่ได้นะธุดงค์อันเนี้ย สองข้อ ไปนอนในวัดไม่โอ้เห็นวัดแวะนอนวัดดีกว่าไม่ได้ เว้นแต่เราไม่ได้สมาทานเราสมาทานฉันในบาตรเป็นวัดสมาทานถือผ้าสามผืนเป็นวัดสมาทานถือผ้าบางสกุลเป็นวัดอย่างเงี้ย อ่าสมาทานฉันอาสนะเดียวเป็นวัตรอย่างนี้ สามสี่ข้อเนี่ยพระธุดงค์ประเภทเนี่ยสามารถแวะนอนวัดได้ แวะนอนวัดได้ ไม่ใช่ว่าจะแวะนอนวัดใส่ใส่รองเท้าก็ได้ไม่ใช่ว่าใส่ไม่ได้ พระธุดงค์นั่น มีบางคนเข้าใจผิดว่า พระธุดงค์ห้ามใส่รองเท้า โอ้ยศึกษารู้ไม่จริง พระธุดงค์ใส่รองเท้าได้ในจำนวนสิบสามข้อไม่เห็นมีสอนไว้เลยว่า พระพระภิกษุควรสมาทาน งดการใส่รองเท้าเป็นวัตรไม่มีสิบสามข้อนี่ไม่มีพูดถึงเลย มันนอกจากว่าเหตุผลส่วนตัว อุดมคติส่วนตัวศรัทธาส่วนตัวว่าจะตั้งสัจจะว่าจะไม่ใส่รองเท้าลองฝึกความอดทนของตัวเองดูเราจะตั้งสัจจะว่าจะไม่ใส่รองเท้า อันนี้เป็นเป็นเรื่องนอกธุดงค์ธุดงควัตรสิบสาม มันเป็นเรื่องศรัทธาส่วนตัวที่จะสมาทานตั้งสัจจะขึ้นว่าจะไม่ใส่รองเท้า อ่าเป็นนั้นว่าเข้าใจเลยนะว่าพระธุดงค์สามารถใส่รองเท้าได้ใส่ไม่ผิด อ่าไม่ผิด เพราะฉะนั้นพระธุดงค์ก็อยู่ในวัดได้พระพระธุดงค์เราก็สามารถเป็นพระธุดงค์ได้ถ้าสมาทานธุดงค์สิบสามข้ออย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็ปฏิบัติเอาจริงเอาจังอยู่ในวัดนี่แหละ อ่านี่คือเกี่ยวศึกษาเกี่ยวกับการข้อธรรมต่างๆข้อธรรมเกี่ยวกับข้อวัดปฏิบัติของเราเอง คำว่าธุดงค์หรือเกี่ยวกับกิจวัตรสิบ อ่าอยู่หน้าไหนเนี่ยกิจวัตรสิบเนี่ย ผมจำไม่ได้เลย กิจวัตรสิบอย่าง อ่าแล้วลงอุโบสถ แต่นี่เราสามารถที่จะทำได้นะ อ่านหนังสือเอาก็ได้ ผมคิดอยู่เหมือนกันนะว่าต่อไปวันที่ห้าค่ำเราจะต้องลงอุโบสถกันวัดเราเองนี่แหละแต่จะใช้กลางหนังสือเอา ผมผมนี่แหละจะสวดเองเนี่ยกลางหนังสือเอา เพราะว่าผมก็เคยสวดมาเหมือนกันสวดปฏิโมกข์ สวดกลางหนังสือเนี่ย ก็ ก็รู้จักวิธีการการเปลี่ยนวิภัตติอยู่เปลี่ยนภาคเปลี่ยนภาคเปลี่ยนฤดู ต่อไปนี่ ถ้าไม่มีพระมาสวดปฏิโมกข์ให้เราเราก็สวดไปเลยก็คือ ใช้วิธีการเปิดหนังสือ แต่มันมีอยู่อย่างหนึ่งว่า รูปหนึ่ง สวดปากเปล่าสวดปฏิโมกข์เนี่ย สวดไปถึงครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งให้พระที่เปิดหนังสืออ่าน มาสวดต่อไม่ได้อย่างนี้ มีมันมีวินัยบัญญัติไว้เหมือนกันห้าม แต่ถ้าถ้าสวดปากเปล่าต่อปากเปล่ามาเปลี่ยนกันอย่างเงี้ยได้ องค์นี้ก็ได้ปากเปล่าองค์นี้ก็ได้ปากเปล่าท่องจำไม่แม่นปากเปล่า มาเปลี่ยนกันได้ ได้ครึ่งเดียวไม่ไหวแล้วได้ได้ ไหวแค่สวดสามารถสวดได้แค่ครึ่งเดียวเหนื่อยแล้วเพลียแล้วอยากจะให้อีกรูปนึงมาสวดต่อแต่ต้องสวดปากเปล่าเหมือนกันได้ แต่รูปนึงสวดปากเปล่าแล้วหยุดอีกรูปนึงมาสวดหนังสือต่อไม่ได้ ไอ้รูปนึงสวดหนังสือ เปิดไปอ่านไปสวดไปถึงนิสกิยปาจิตตีสามสิบปาจิตตีเก้าสิบสองไปสวดถึงตรงนี้หยุดเหนื่อยแล้วให้รูปนึงมาสวดต่อเปิดหนังสือเหมือนกันอย่างนี้ได้ อันนี้เกี่ยวกับปาฏิโมกข์ ทีนี้การลงปาฏิโมกข์เนี่ย เราสามารถทำได้แต่บิณฑบาตเนี่ยกิจวัตรเอกสามารถทำได้สวดมนต์ไหว้พระสามารถทำได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ลำบากอะไรเลยกวาดวิหารลานพระเจดีย์ทำอยู่เป็นประจำอย่างต่อเนื่องรักษาผ้าครองเนี่ยห้าข้อเลยสามารถทำได้โดยสบายๆเราทำครบไหมล่ะครบไหมลงโบสถ์เราไม่ค่อยทำขาดไปแล้วบิณฑบาตเราทำทุกวันสวดมนต์ไหว้พระทุกวันกวาดวิหารเราทำกันไหม กวาดวิหารก็คือลานโบสถ์นั่นแหละ กวาดสนามวัดนี่แหละตรงที่หน้ากุฏิมั่งตามหน้าศาลามั่งหรือว่าใต้ต้นไม้มั่งตรงสถานที่ที่ที่นั่งพักผ่อนตรงที่เคยมีคนเข้ามานั่งพักผ่อนที่นั่งเล่นต่างๆที่เราจัดเป็นสวนหย่อมเอาไว้เป็นนั่งเล่นอะไรต่างๆที่ใต้ต้นไม้อ่ะ เราเราช่วยกันทำไหม กิจวัตรอันนี้ต้องช่วยกัน